ถ้ามันเจอเป็นแถวๆอย่างนี้มันก็น่าอยู่ จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาเจอกับสาวสูอีกแล้วเนาะจ้ากับช่องหามาทำกินเนาะจ้า อ่าวันนี้ก็จะพาทุกคนเข้าป่าคือเก่าแล้วจ้ะ จะมาหาเห็ด ไม้นี่จะเป็นไม้ใหม่เนาะจ้ะเป็นป่ายูคา แต่ว่ามันจะเป็นอีกไม้หนึ่งกับที่เคยพาทุกคนมาดูเนาะจ้ะนี่จ้ะ ป่านี่ก็จะมี เห็ดนาขาวเห็ดแป้งเนาะจ้ะหลายเดี๋ยวจะพาทุกคนไปลุ้น ด้วยกันเลยจ้าว่า จะมีเห็ดให้เก็บไหมจ้ะตอนนี้มันก็แล้งแล้วเนาะไม่มีฝนมาช่วงหนึ่งแล้วจ้ะ มาลุ้นๆกันเลยจ้าว่าจะได้เห็ดกันไหมเนาะจ้ะพาทุกคนไปลุ้นกันกันจ้าไปเลยจ้าแล้วจ้าดอกแรกแหกหมานจ้ะ เห็ดขาวแป้ง เห็ดน้ำแป้งจ้ะ หนึ่งดอก นู่น สอง สองแต้ม นี่จ้ะกำลังจะโผล่เลย นี่ไงโผล่อยู่
โผล่เป็นบานเพลอ
จ้ะอีกดอกนึง ดอกนึงจ้ะ เอานี่ดิโอ้มีลูกมัน นี่จ้ะเข้าป่ามากอะ ประมาณสิบดอกจ้ะมันมันอยู่จ้ะวันนี้ วันนี้คนชึ่งหลายจ้ะเห็นรถจอดสองสามคันอยู่ ทางเขา นายดอกตูม คือที่ออกหลายแล้วจ้ะเว้ย จุ่มๆสวยๆจ้ะหอมหอมเลยเนี่ย เห็ดนี่ เอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บแซ่บเอ้ยโอ้ยอย่างนี้นะสวยเนี่ย อึ๊บจ้า สามสี่ดอกเลยจ้าตรงนี้ ฝูงหนึ่งเลยจ้า อืม นี่กำลังสวย อีกดอกนึงจ้า มาลุ้นๆน้ำกันเลยจ้า ว่าเราจะได้หลายกันไหมวันนี้ จ้า หนึ่งดอกจ้า สวยงามจ้าสวยๆเลย
มีแต่ดอกสวยๆเลยจ้า เก็บเพลินเลยจ้า
แย่งกินไปบ้างละ
อีกดอกหนึ่งจ้า สวยๆเลย
หนึ่งดอกจ้า
อุ้ย อันนี้หมานสองดอกเลยจ้าพี่น้อง อุ้ย หันมาทางนี้ก็หลาย อุ้ย ดอกเห็ดเต็มไปหมดเลยจ้าพี่น้อง มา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 เก็บนำกันจ้าพี่น้อง นี่นี่ตรงนี้ก็มีอีกแล้วนี่ อู้อู้อู้อุ้ย หลาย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  เก็บยังไงจิหมดนี่ เต็มป่าอยู่จ้า มาเก็บนำกันจ้า มาเก็บนำกัน เอานี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง
หนึ่งดอก
ป๊าด หลายโพดโพจ้ะพี่น้อง ดอกขาวๆอวบๆ เอ้า นี่เด้อีกสองดอก
ถอดขากินแล้วเนาะ
เอ้า มีฮอดกิ้งกือเด้บัดนี้ <laughs> แบ่งๆกันกินเด้อ
ใจหมด
แกกินเด้ง ฉันกินเด้ง โอ้ย ดอกตูมๆ สวยๆเลยจ้า เก็บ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  นี่อีกจ้ะ ดอกบาน เอาคือหลายแท้ หันไปทางไหนก็แม่นหมดจ้ะ โอ้ย สะออนแต่เห็ดเด้จ้ะ
อีกดอกหนึ่งสวยๆเลยจ้า นี่จ้ะ สวยๆจ้ะ
เอาดูดอกเห็ดไปดอกอยู่
ดูมันมาเกิดดิ
นู่น เห็นไหมนู่น
พี่น้อง
นี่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  เห็นไหมนี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่นี่ สวยๆเลยจ้ะ โอ้ย มาเกิดอะไรตรงนี้ นี่ อีกสองดอก อีกสองดอกจ้ะ เก็บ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  โอ้ย มวนมวนหลาย อืม ครึ่งคุแล้วจ้ะ เอาขึ้นมานี่ก็เจอเห็ดอีกแล้วจ้ะ เอาเก็บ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  โอ้ย หลายโพดโพจ้ะ นี่อีกแล้ว นี่แหละ เห็นไหมนี่ โอ้ คือได้หลายแท้บัดนี้ เอานี่เด้
ตูมดอก
ดอกตุ้มๆ โอ้มีฮอดกิ้งกืออีกจ้ะ โอ้ย
มดก็เจาะ
แบ่งๆกันกินเด้อ อีกดอกหนึ่งจ้าสวยๆจ้ะ
ดอกสวยๆคาย
มาเก็บนำกันจ้า
แทะแล้ว
นี่อีกดอกหนึ่งจ้า บานเพอเวอร์อยู่ดอกเดียวอยู่นี่จ้ะ งามๆเลยจ้านี่จ้ะ เห็ดแป้งเห็ดขาวนะจ้ะ สวยๆจ้า
เดินเดินมาก็เห็นเห็ด ทิ้งครุจองไว้ก่อน เดี๋ยวมาเก็บข้างหน้านี่ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะหลงจำไม่ได้ว่าเห็ดอยู่หม้องไหน <laughs> ดอกนี่ก็งามงามจ้ะ อืมเก็บแหละ อืม ตัดขาตัดขา อีกดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่ง
อืม
อุ๊ด เอา
หมดเจาะ
ขาหลุดจ้ะ ไปไปไปเก็บหมองครุ ไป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 นี่นี่สองดอกอยู่นี่ เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่
สามดอก
มาจ้า มาเก็บนำกันเด้อจ้า มา หลายกินได้นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดหน้าขาวเห็ดน้ำแป้งจ้ะ หลายหลายจ้ะพี่น้อง เก็บคราวเดียวได้นี่ นี่ดอกนี้ก็สวยจ้ะนี่มา มาเก็บเก็บเก็บ นี่ดอกสวยๆจ้ะนี่ดอกใหญ่นำนี่ โอ้ยสวยขนาดเลยจ้ะ อืม เก็บเก็บเก็บจ้ะ เดี๋ยวเย็นนี่จะไปผัดน้ำมันหอยเนาะจ้ะ แซ่บดีเห็ดหน้าแล้งนี่ นี่อีกดอกนึงจ้ะ ใหญ่ๆเลยนี่ โอ้ยขาวโพลน อืมนี่อีกดอกนึงจ้ะ
มันต้องขายเหมือนก่อน
อืม
อืม
กำลังงามๆ นี่นี่เด้นี่เด้อีกดอกนึงจ้ะ นี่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  อืมบ่าวตีเพิ่นเก็บแล้วจ้ะ อืม อ่าดูเด้อนี่เธอเธอเธอดูดู
ตูมๆเลยจ้ะ
นี่สาวสูมาเจอดอกตุมๆจ้านี่สวยๆนี่
ข้างหลังอีก ห้าหกดอก
อ้าวเก็บจ้าไม่รีรอ เดี๋ยวเดินไปดูทางโน้นอีกก่อนนี่จ้ะ ดอกตุ้มๆสองดอกอีกจ้านี่ เห็นไหมนี่ โอ้แบบนี้กำลังแซ่บจ้ะ หลายหลายจ้ะแบบนี้จ้ะ เต็มป่าไปหมดเลยจ้ะ เอานี่เดอีกดอกนึงจ้ะ เอาเก็บดีกว่า มามาจ้ะ มาเก็บนำกันจ้ะ เอานั่นเดนั่นเดนั่นเด อันนี้เก็บจ้ะ โอ้ยหลายกันนี่นี่ มาเด้อจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันจ้า สนุกใหญ่เลย เอานี่เด้อีกดอกนึง โอ้ เก็บเก็บ เต็มมือแล้ว เต็มมือแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่ครุก่อนเด้อจ้ะ เอาตรงนี้ อีกสองดอกจ้ะนี่ ใส่ครุก่อนนะ อ่าดูอันนี้ครุฉันนี่ มีแต่เห็ดขาว เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ นั่นดี ดอกตุ้มๆจ้ะนี่
จุ่มจุ่มเขาแป้ง
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อ นี่เด้โอ้ย
ตุ่มตุ่ม
ดอกนี่งามเกินจ้ะ ตัดขาก่อน ไปถึง เห็ดโคนจ้ะพี่น้อง สองดอก เอา เอา ไม่ถึงรากมัน งง ได้สมีแล้ว สองดอก
ไป
จ้ะ
เห็ดหลายกินเด้อนี่นะ เก็บเพลินเลยจ้ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเก็บนำกันเด้จ้าม่วนขนาดเลยจ้ะ สนุกสนุกจ้ะ นี่อีก เดินไปทางไหนก็เจอแต่เห็ดจ้ะ โอ้ยนี่สองดอกสวยๆจ้านี่มา งามๆกิน นี่อีกนี่อีกนี่อีกอืม เอาเก็บเข้าไปจ้ะเก็บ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  หลาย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  สองดอกสองดอก
อุ้ย สวยจึงคือ ขาวจึงพูนอยู่นี่ดอกใหญ่สวยด้วย งามจ้ะ ข้างหลังอีกดอกนึงจ้ะ เอาได้ไหม จุ่มจุ่ม ข้างหลังอีกดอกนึง สองดอก ดอกตูมมัน สองสามดอกเลย ถ้ามันเจอเป็นแถวๆอย่างนี้มันก็น่าอยู่ ดอกไม่สวย อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ยังไม่โดนทำร้ายเท่าไหร่ โอ้ยงามคักเนาะพี่น้อง เก็บเห็ดนาแรงจ้ะนี่ เดี๋ยวไปลุ้นๆกันต่อเลยจ้า ดอกจ้ะ แห้งพูด แต่ก็เอา พอได้มีหมู
อีกดอกหนึ่งจ้า จ้าอีกตุ้มหนึ่งจ้าพี่น้องสวยๆจ้า ดอกตุ้มๆอีกแล้วจ้า กำลังงามเลยจ้า
สองดอกสวยๆ คู่แฝด จ้าป่านนี้มีแต่ลูกเจี๊ยบด้วยจ้ะนี่ มีแต่วัยกำลังสำนีกำลังอร่อยจ้ะ หอมหอม หลายหลายจ้ะป่านนี้ไปไปรุ่นกันต่อเลยจ้ะ จ้ะลูกเจี๊ยบอีกดอกนึงจ้ะ ไป
มีแต่ดอกส่ำนี้ละจ้ะหลายหลายวันนี้จ้ะ เนี่ยตะมุตะมิลูกเจี๊ยบเนี่ยจ้ะ
ลูกเจี๊ยบหนึ่งดอก สามนี่อีกดอกนึงสี่ดอก มันหมานจ้า ได้ยินเสียงไหมทุกคน พี่น้องเอ้ยเต็มป่าเลยนี่คนนะไม่ใช่เห็ด จักมาแต่ใสตัวใสกันดอกจ้ะหลายโพด อันเห็ดน่ะออกไหมใครอีกหนึ่ง จูม หนึ่งจุ้ม จ้ะ ได้แต่ซ้ำนี่นะ ดีใจมากเลยแหละ นี่ไง มันมานเด้อ คนก็หลายหลาย
สองดอก สวยๆจ้า นั่นไง
ไม่ได้เอาเป็นเป็นหมู่กัน
ดอกตูมๆจ้า
นี่จ้ะ ตูมๆจ้า
นี่อีกตูมหนึ่งจ้า
นี่จ้ะ
นี่อีก นี่อีก
โอ้กินตูม
อุ้ย ตรงนี้หลายจนจ้ะ นี่นี่ดอกน้อยๆสองดอกอีกจ้ะ โอ้ย หลายหลายหลาย เขาท่า เขาท่าอยู่จ้ะ
เห็ดโคนเลยเนี่ย
เอานี่ดิ เห็ดโคนอีกสองดอกจ้ะ กับเห็ดแป้งดอกหนึ่งจ้า เก็บเลยเก็บเลย
ไปดินติ
ยาวไป ยาวไปจ้า
เห็ดแป้งสองดอก โอ้ย
ดอกตูมอีกแล้วจ้า
คือคือลูก
เอาวันนี้คือเพลินแท้ จนไม่หิวข้าวหิวน้ำเลยแหละจ้าได้เข้าป่าหาเห็ดนี่ก็ได้ นี่อีกดอกหนึ่ง
วันนี้คือจะได้แต่เห็ดแบบนี้จ้ะหลายมันกำลังขึ้นจ้ะ เนี่ยทุ่งนี้ล่ะน่าจะออกเยอะ ว้าดพี่น้อง มาเจอของแท้จ้ะ สองดอกนี่ ว้าดบ่คิดบ่ฝันว่าจะพ้อได้นี่ ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง เอาคืออยู่ลึกแท้ มีหมูอยู่ หมูเขาอยู่ข้างๆกันนี่จ้ะ คือบ่มีอีกเนาะ จักฝูงหนึ่งไหม สองดอกเหี่ยวๆมันแรงเนาะ จ้ะ จ้ะพี่น้องเจอละโงกอีกดอกนึงจ้าละโงกเหลืองจ้ะ ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์อุ้ยหักจ่อย เออเอาเอาแต่ดอกมันจ้ะ นี่นี่แหละ คือบ่มีหลายดอกเนาะซ้ำนี่นึง เนี่ยหยังเนี่ย เออ อะไรเนี่ยเออเออเออหนาม เบิ่งดอกนี้พี่น้อง โอ้ย คืองามโพดโพแท้ อือหือพี่น้องเอ้ย ดีใจขนาดไม่รีรอดอก เฮ้ย ปาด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  ดีใจค่ะ พี่น้องเอ้ย อันนั้นแม่เขา เดินทางเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยให้เจอแบบนี้อีกเด้อนี่ สวยๆเลยจ้า งามจ้า Oh no! อยู่ ใต้หลืบนี่ จ้า สวยๆ ลูกกระจอก โอ้พุทโธพุทธังขาใหญ่ๆจ้ะ สวยๆเลยจ้าสองดอก นี่นี่ตุ่มๆจ้าหนึ่งดอกสวยๆจ้า
เห็ดเกิดอ้อมต้นไม้เลยจ้ะพี่น้อง
สองดอกโอ้
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่จ้ะแหม
มาอีกดอก
หลายโพด
จ้าอีกดอกนึง น้องเห็ดแป้งดอกนึงจ้ะเห็นเห็ดโคนอีกดอกนึงอย่างสวยเลยจ้ะ นี่จ้ะเห็ดโคนจ้า โคนเห็ดปลวกเพิ่งจะโผล่แล้วเนี่ย ทำไมจะงัดเอาถึงขามันได้อะ อืม สุดเลย หวานหวานเลยจ้ะนี่เห็ดนาแรงนี่ไม่มีฝน หวานจ่วยๆเลยแหละเนี่ย อืมหมานดีนี่วันนี้ เมื่อกี้จะพาบ่าวตีกลับแล้วเด้อ แต่ว่าบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเราอ้อมๆไปอีก ทางหนึ่งแล้วค่อยมาจบมาหารถใหม่ เผื่อจะได้เห็ดละโงกได้จริงๆจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ย ดวงดีขนาดเลยจ้ะ ดินมันแห้งจนได้นี่นะจ้ะ แต่เบิ่งนี่ดอกมันแตกมันมันแรงเนาะจ้ะเนาะ ดอกมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดีนะนี่ ชวนบ่าวตีอ้อม เผื่อว่าจะได้ว่างั้นโอ้ยได้จริงๆจ้ะ นี่จ้ะ สวยอยู่ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งจ้าโอ้ ดวงจริงๆจ้ะพี่น้องมามาป่านี่ ตอนแรกว่าจะกลับแล้วเด้อจ้ะนี่ จักนึกยังไงชวนบ่าวตีว่าเออเดี๋ยวเองวกไป วกมาก็เจอจริงๆจ้ะนี่ ให้ได้อีกเด้อพอได้ต้มเด้อ มันมานเด้อจ้า เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา จ้ะ มานอยู่นี่ นี่จ้ะตุ้มๆ จ้า ฝูงเมื่อกี้ได้นี่ จ้าทุกคนเนี่ยเนาะจ้ะ เห็ดที่เราหาได้วันนี้เนาะนี่ ได้เห็ดละโงกด้วยจ้ะหมานหมานวันนี้จ้ะ อ่าถึงจะไม่หลายคือเห็ดมันน่าจะยุบหมดแล้วเนาะเห็ดละโงกแต่ก็ยังพอได้ก็เขาอยู่จ้ะ แล้วก็จะเป็นเห็ดอันนาขาวเห็ดน้ำแป้งเนาะจ้ะ ก็จะมีเห็ดโคนสี่ห้าดอกจ้ะ วันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ด้วยจ้านี่ ก็จะประมาณเกือบเต็มครุจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของสาวสุเนาะช่องหามาทำกิน สุจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะให้ทุกคนได้ดูเนาะ จะอัปเดตคลิปให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆเนาะจ้ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีจ้า
ไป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 